ความเชื่อเหนือวิญญาณ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ตอน หลวงปู่สวงลากขี้โคลนขึ้นรถเจ๊ติ๋ว หลวงปู่สวงเป็นอริยสงฆ์ที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆเลย จึงทำให้ผู้ที่พบเจอหลวงปู่ในตอนแรก จะมองหลวงปู่จากการแต่งกายเพียงภายนอก ดูไม่ค่อยจะเรียบร้อย แต่หากผู้คนเหล่านั้น ได้เปิดใจที่จะรับหลวงปู่แล้ว เขาจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของหลวงปู่ แล้วจะเกิดความศรัทธาขึ้นมาอย่างหมดหัวใจ โดยที่ไม่ต้องมีใครบอก ดังเช่นเธอผู้นี้ คุณอุบลวรรณาสอนวิมล หรือที่ใครๆเรียกเธอว่าคุณนายติ๋ว ที่ในครั้งแรกที่เธอรู้จักกับหลวงปู่สวง โดยการรับฟังการบอกเล่าจากคนใกล้ชิดและก็ชาวบ้านในตลาดอำเภอขุขันธ์ ถึงความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารหลายๆอย่างของหลวงปู่ ทำให้เธอเกิดความรู้สึกอยากจะเจอหลวงปู่ ต้องการที่จะไปกราบขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ดังนั้น เธอจึงขับรถกระบะคันใหม่ของเธอ ออกตามหาหลวงปู่อยู่หลายวัน จนวันนั้นโชคก็เข้าข้างเธอ ทำให้เธอได้เจอกับหลวงปู่สวง ดังที่เธอตั้งใจเอาไว้ ที่กระท่อมกลางนา ใกล้บ้านละลม วันนั้นฝนก็ตกลงมาพอดี ทำให้พื้นแฉะเป็นโคลนเละๆเมื่อเธอจอดรถแล้ว ก็รีบเดินเข้าไปอย่างรวดเร็วแทบจะวิ่งก็ว่าได้ พอเธอก้าวเข้าไปในกระท่อม และนั่งก้มลงกราบหลวงปู่สวง ครั้นเมื่อกราบเสร็จ เธอก็เงยขึ้นมองหลวงปู่ พร้อมกับถามตัวเองขึ้นในใจว่า นี่เหรอหลวงปู่สวง ที่ใครๆเขาร่ำลือกันไปทั่วสารทิศว่า ศักดิ์สิทธิ์นักหนา มีอภินิหารต่างๆนานา ทำไมถึงแต่งตัวไม่เรียบร้อยเยี่ยงนี้หนอ ช่างต่างกับภาพที่เธอได้จินตนาการเอาไว้จากคำบอกเล่าของคนอื่นๆ จนเธอต้องบอกกับตัวเองว่า คงไม่ใช่องค์นี้หรอก แล้วเธอจึงหันไปบอกกับเพื่อนว่า โอ้ย แบบนี้นะไม่ศรัทธาหรอก แล้วกระเถิบถอยหลัง แล้วลุกออกไปจากกระท่อม จะกลับไปที่รถ ปรากฏว่าหลวงปู่ได้กระเถิบตามเธอลงบันไดมา แล้วบอกกับเธอว่าจะไปด้วย ให้ไปส่งหน่อย เธอได้ยินดังนั้น ก็เกิดอาการหวงรถใหม่ขึ้นมาทันที พอหลวงปู่ลงบันไดมาถึงพื้น หลวงปู่ก็หันไปบอกกับลูกศิษย์ว่า สือจุ หมายถึงว่า ท่านอยากจะถ่ายทุกข์หนัก ชาวบ้านจึงเอาเสียมไปขุดหลุมให้หลวงปู่ทำธุระส่วนตัว ไม่ไกลจากกระท่อมนัก เธอมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า หลวงปู่ถ่ายทุกข์หนัก แต่หลังจากที่หลวงปู่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็ช่วยกันประคองหลวงปู่ย่ำโคลนขึ้นไปบนรถ เธอจึงเดินไปเพื่อจะช่วยกลบหลุมที่หลวงปู่ถ่ายทุกข์ไว้ แต่เมื่อเธอมองลงไปในหลุม ที่หลวงปู่ถ่ายทุกข์เมื่อสักครู่นี้ กลับไม่เจออะไรในหลุมนั้นเลย ทำให้เธอประหลาดใจมาก เมื่อเธอไปถึงที่รถ หลวงปู่ได้ขึ้นไปนั่ง ตรงที่นั่งตอนหน้าเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ก็บอกกับเธอว่าให้ไปส่งหน่อย โดยหลวงปู่เป็นคนบอกทางให้ ทำให้เธอจำเป็นต้องออกรถ ขับพาหลวงปู่ส่งตามที่ท่านต้องการ โดยมีชาวบ้านติดตามไปด้วยคนหนึ่ง เมื่อไปถึง ก็เอาผ้าขาวม้าของชาวบ้านมาทำเป็นเปล หามหลวงปู่ลงจากรถ เข้าไปในที่แห่งหนึ่งในป่า รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นวัด เธอเองก็ไม่แน่ใจ เพราะไม่ได้สนใจ อีกทั้งยังเป็นเวลากลางคืนอีกด้วย หลังจากที่ส่งหลวงปู่เสร็จแล้ว เธอกลับไปที่รถ รีบเปิดประตูด้านที่หลวงปู่นั่ง แล้วก้มลง เพื่อจะเช็ดทำความสะอาด รอยเปรอะเปื้อนของดินโคลน ที่ติดมากับหลวงปู่ ก่อนที่มันจะแห้งติดเป็นคราบแน่นยากต่อการทำความสะอาด แล้วเธอก็ต้องอัศจรรย์ใจอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าพื้นรถสะอาดเอี่ยม ไม่มีรอยเปรอะโคลน ดังที่เธอวิตกกังวลแม้แต่น้อย ทำให้เธอฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า คำร่ำลือถึงกิตติศัพท์ของหลวงปู่ ที่เธอได้ยินมา น่าจะเป็นความจริงซะแล้ว เพราะเพียงแค่ได้สัมผัสกับหลวงปู่ ชั่วระยะเวลาสั้นๆหลวงปู่ก็ให้บทเรียนถึงสองเรื่อง ในห้วงระยะเวลาห่างกันไม่ถึงชั่วโมง เหตุการณ์ต่างๆที่ได้ประจักษ์กับเธอ ประหนึ่งเป็นภาพมายากล ทำให้เธอถึงกับยกมือพนมขึ้นท่วมหัว เพื่อขอขมาลาโทษ ที่ได้ล่วงเกินหลวงปู่ เมื่อตอนที่เธอเจอหลวงปู่ครั้งแรก ทั้งนี้เพราะว่าเธอเบาปัญญา จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นต้นมา ทำให้เธอติดตามหลวงปู่ไปทุกที่ แบบเกาะติดมอบกายถวายชีวิตเลยก็ว่าได้ มีอยู่วันหนึ่งเธอไปหาหลวงปู่ตามปกติ หลวงปู่ได้หุงข้าวหม้อเล็กๆอยู่นอกกระท่อม แต่เมื่อหลวงปู่รินน้ำข้าวเสด็จแล้ว หลวงปู่กลับนำหม้อข้าวไปดง ในกระท่อมที่ไม่มีแม้แต่ก้อนเศร้า มีคนถามว่า แล้วข้าวสุกไหม คุณติ๋วตอบกลับทันทีเลยว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อย่างนั้น ก็ไม่เป็นเรื่องมหัศจรรย์สิคะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและหนักแน่น และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ หม้อหุงข้าวเล็กขนาดนั้น ไม่น่าจะหุงข้าวได้มากมายขนาดนี้ เพราะหลังจากที่หลวงปู่ตักข้าวส่งให้เธอสองจานแล้ว ปู่ยังตักใส่ตะกร้าสีแดงจนเต็ม เพื่อแจกชาวบ้านอีกด้วย แต่ข้าวก็ยังไม่หมด หลวงปู่ได้คว่ำหม้อลงบนพื้นกระดาน แล้วยกหม้อข้าวขึ้น ข้าวก็กองเต็มพื้นกระดาน จากนั้นหลวงปู่ก็นั่งเฉย ทุกคนในที่นั้น เฝ้ามองการกระทำของหลวงปู่ แล้วนำไปตีเป็นเลข ตามความเข้าใจของแต่ละคน คุณติ๋วก็ตีไปตามความเข้าใจของเธอว่า ข้าวสองจาน ก็คือเจ็ดเจ็ด ส่วนที่อยู่บนพื้นก็แปลว่าแปด จากนั้นเธอก็กราบขอพรหลวงปู่แล้วก็ลากลับ ปรากฏว่าเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัวบนออกแปดเจ็ดเจ็ด ตามที่คุณติ๋วตีความหมายไว้ ทำให้คนที่ไปในวันนั้น รวยกันไปตามๆกัน เมื่อแต่ละคนกลับมากราบหลวงปู่ พร้อมทั้งนำเงินมาถวาย หลวงปู่กลับแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจนหมด หลวงปู่ไม่สนใจเงินทองของใครแม้แต่น้อย ยิ่งทำให้คุณติ๋วได้ประจักษ์ในความบริสุทธิ์ของหลวงปู่สวงอย่างแท้จริง แล้วทำให้เธอ มีความเคารพ ความศรัทธาหลวงปู่อย่างสุดหัวใจ ไม่รังเกียจในองค์ประกอบของรูปขันธ์ อันไม่เจริญตามที่ปรากฏอยู่ภายนอกของหลวงปู่เลย บ่อยครั้งที่เธอเอาน้ำล้างเท้าให้ปู่ แล้วรองน้ำล้างเท้าของหลวงปู่มาดื่ม ประพรมศีรษะ และหน้าตาด้วยความเคารพจากใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอขอน้ำล้างหน้าของหลวงปู่ ท่านก็จะแคะขี้มูกขี้ตา ที่เรามองเห็นว่าเป็นสิ่งปฏิกูล หลวงปู่ใส่ลงไปในน้ำ แล้วหลวงปู่ก็ดื่มเอง คุณติ๋วร้องขึ้นมาทันทีว่าพ่อกินของลูกทำไม ลูกเป็นคนขอ และพ่อทำไมถึงไม่ให้ลูก ว่าแล้วเธอก็แย่งขันน้ำจากหลวงปู่ ซึ่งเหลือน้ำอยู่เพียงนิดหน่อยมาดื่ม ลูบหน้าลูบตาประพรมศีรษะ โดยไม่ได้รังเกียจเดียดฉันแม้แต่น้อย ซึ่งสิ่งที่เธอทำ มองดูแล้วมันค้านกับความเป็นคนสมัยใหม่ของเธออย่างสิ้นเชิง ชนิดดำเป็นขาวเลยทีเดียว คุณติ๋วปฏิบัติต่อหลวงปู่แบบถอดวิญญาณถวาย ไม่มีความรังเกียจปรากฏให้เห็นแม้แต่น้อย จึงเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ และไม่ธรรมดา เธอยังบอกว่าหลวงปู่คือที่สุดแห่งชีวิตของเธออย่างแท้จริง เชื่อหรือไม่ แล้วแต่ท่านจะพิจารณา ทุกเรื่องราว ไม่ได้เกิดกับใครก็ได้ ทุกเรื่องราวมีเหตุผล และผลในตัวของมันเอง ทุกเรื่องราว ล้วนเกิดจากความศรัทธา แล้วคุณล่ะ มีความศรัทธาแล้วหรือยัง ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์ เพื่อช่วยกันเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวง กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ